จ้าพี่น้องจ้ามาเก็บเชอรี่จ้าทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาเก็บเชอรี่จ้าพี่น้อง เชอรี่ไม่ได้บำรุงรักษาแต่ก็เก็บกินได้ทีละนิดละหน่อยจ้า อร่อยมีประโยชน์ก็ต้องกินเขาเลยจ้าทุกคนเนี่ยปลูกละ สวยงาม ลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่ กินเชอรี่นำกันเด้อจ้าพี่น้อง หรือว่ามะยมแดง เชอรี่หรือว่ามะยมแดงจ้ะทุกคนปีละเทีย <laughs> ปีนี้ลูกขี้เหร่มากเลยไม่ได้ดูแลรักษาเขาเนาะไม่ได้บำรุงเขาไม่ได้แบบว่า ปล่อยเขาจ้ะทุกคน ปล่อยเขาตามสภาพ <laughs> นี่ยังไม่สุกเขาจะสีส้มพอสุกแล้วก็แดงสวยเป็นทับอู้เมียจ๋า ต้นฝรั่งข่อยจะโงน มัน ย้ายเข้าไปย้ายเข้ามาตอนทำบ้านจ้ะทุกคนมันก็เลย ไม่ค่อยแต่ติดลูก ติดตอนเล็กๆก็เยอะ ย้ายเข้าไปย้ายเข้ามาปล่อยเขาเหี่ยวบ้าง ลูกเขาก็เลยไม่ติดเท่าไหร่ ว้าวดูสิ ฝรั่งก็มีสองลูก แกนทุกคน เก็บผลไม้จ้า ดูมะนาวป้าเขาตกใจช่วงที่ทำบ้านจ้ะทุกคนเขาก็เลยลูกไม่ค่อยโต เขาช็อก <laughs> ช็อกช่วงที่เขามาทำบ้านที่เขาขุดอะไรเงี้ยเกือบจะโดนขุดไปแล้วจ้ะ ปกติเขาจะลูกใหญ่ๆมากเลยจ้ะทุกคนดกด้วยดูสิ โชคดีที่ไม่โดนตัดค่ะทุกคน ลูกเยอะแต่เขาไม่โต <laughs> ยังไม่โตหรือยังไง เขาช็อกอะเนาะ มีช่วงหนึ่งเกือบโดนตัดนะจ๊ะ มะนาวดกดกนะคะเนี่ยถ้าไม่โดนกระเทือนนะเขาจะดกกว่านี้จ้ะทุกคน เสียดายมากเลย ช่วงเขาเป็นดอกฝันไว้ว่าให้เขาเป็นดอกเต็มต้นจะทำคลิป พอโดนกระเทือนเข้าไปดอกก็ร่วง เขาติดดีนะคะมะนาวต้นเนี้ยแล้วลูกใหญ่ด้วยแต่ตอนนี้เขา กระทบกระเทือนเขาเนาะ ก็เลยเป็นมะนาวแคะไปเลยจ้ะทุกคนดูสิ <laughs> จากมะนาว ใหญ่ๆ ตรงนี้ก็มีจ้า ดอกไม้สวยแล้วจ้ะทุกคนเริ่มบาน สวยงาม แมลงมาตอม อันนี้ว่านพระอาทิตย์จ้ะทุกคน หรือว่านกุมารทอง <laughs> ว่านแสงอาทิตย์ ป้านึกว่าว่านสี่ทิศ ฟ้าทลายโจรจ้า มาดูมะม่วงจ้ะโดนหล่นทิ้งเต็มเลย <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ สอยไม่ถึง ก็ปล่อยเขาร่วงลงมาแล้วก็กินไม่ได้ โอ้ย ดูสิลูกนี้เล็ก ลูกนี้ไม่ค่อยฉ่ำ กินไม่ได้สักลูกนะคะเนี่ย โอ้ย ดูสิเขาแตกลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง ช้ำ ชอกช้ำ มะม่วงไหมพี่น้อง มันกินบ่ได้ มันโดนกระรอกกินละ นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆ โอ้ยยุงกัด นี่พี่น้องกระรอกกินหมด โอ้ดู โอ้ สวยงาม สวยมากเลย อันนี้กินได้ เก็บไปกิน กินได้ก็เก็บไปกิน กินไม่ได้ก็ทิ้งจ้ะทุกคน สอยไม่ถึง เก็บมะม่วง แข็งเลย ได้อยู่4 ลูก เอาไปใส่ตู้เย็นปอกกินจ้ะทุกคน กินวันละลูก2 ลูก อร่อยดูสิ โดน กระรอกเจาะจ้า เสียดายทางนู้นงามมากเลย ได้อยู่จ้ะ 4-5 ลูก กินมะม่วงสุกด้วยกันจ้ะทุกคน <laughs> มะม่วงร่วงตอนนี้บนกำแพงก็มีจ้ะทุกคน ขอบคุณที่รับ